สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับ FC พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ FC น่ารักทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องยูทูบออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ประหยัดน้อยแอวหวานนะครับผม มือหนึ่งประจำทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม โกยดินโยนดินนะครับ เพื่อที่จะปรับนานะครับ หน้างานตัวนี้นะครับ เป็นหน้างานปรับนานะครับผม ปรับไร่นานะครับ นี่ไฮ่หนึ่งนะครับ นี่ก็ไฮ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไฮ่นะครับ เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวนะครับ ไฮ่นี่ก็จะอยู่ในเนื้อที่ประมาณ 4 ไร่นะครับ 3 ไร่หา 4 ไร่นะครับ เบิ่งฝีมืออาจารย์ประหยัดน้อยแอวหวานครับ ปานคันครับ นี่ครับ ข้อดีของการเฮาเอาแม็คโครเฮ็ดนะครับ ดีกว่ารถไถเฮ็ดก็คือหนึ่ง ที่หนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งเลยแหละนะครับ ก็คือการปานคันนะครับ ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ได้เปใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ความสโลป ตีนสโลปลงมาแนวนี้ครับ กันคันขาดได้ดีนะครับ นี่เป็นคันเก่านะครับ เฮาเอาดินใหม่ขึ้นนะครับ ปานเสริมให้คันใหญ่กว่าเก่านะครับ ซื่อจึ๊ดเลยครับ ความงามครับ คันใหญ่นะครับ เป็นฝายไฮ่ใหญ่ขนาดนี้ เฮาต้องเฮ็ดคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ หนึ่ง เฮาเฮ็ดคันใหญ่เนี่ย เฮาก็ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นกล้วย หนึ่ง ปลูกต้นกล้วย สอง ปลูกบักม่วงนะครับ สาม ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ปลูกหยังก็ได้นะครับ สิ่งที่เฮาอยากนะครับ เฮาปลูกนำคันแทนาเลยครับ งามนะครับ ถ้าปลูกคันแทนาเฮาดินขึ้นใหม่แนวนี้ครับ นี่ครับ ใช้เวลาเฮ็ดนี่ครับ ฝีมืออาจารย์ประหยัดมือหนึ่งนะครับ ขึ้นคันกับโกยดินนะครับ ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับผม มีแต่รุ่นอาจารย์ฝีมือนะครับ ที่อยู่กับทีมงานเรานะครับผม แจนั่นก็จะเอารถดำนะครับ ถอยออกมาใส่แถวนี้นะครับ ท่งเทิงเดียวนะครับ ท่งเทิง ถ้าใครติดตามช่องออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลก็จะเห็นออยดั้มซิ่งเอาลงยูทูบอยู่นะครับ ท่งเทิงที่ได้ 80% นะครับ เดี๋ยวตัว 100% จะเอาลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้โชเฟอร์รถไถเฮาอาจารย์ต่ำมือหนึ่งนะครับ ไปเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ปานใดนะครับ เบิ่งกับการโยนดินโกยดินของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรือง โดยอาจารย์ประหยัดน้อยแอวหวานนะครับ รถดำเฮาก็แล่นแน่จอดแน่ครับ งานไฮ่นา <laughs> รอแม็คโครครับ เดี๋ยวก็ได้ถอยดินตรงนั้นมาลงตรงนี้นะครับ ฝีมือครับผม แปลงนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับผม อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผม ตำบลคำไหลนะครับ อยู่บ้านคำหว้า ต.หนองนกทานะครับผม เข้ามาเบิ่งพื้นที่แปลงตัวอย่างได้นะครับ FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ มาเบิ่งผลงานได้นะครับ ไผต้องการปรับไฮ่ปรับนานะครับ หรือว่าเป็นงานขุดสระขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ถมที่นะครับ ขุดห้วยร่องคลอง ขุดห้วยร่องคลองนะครับ ตีป่าเคลียร์ลิงนะครับ หรือว่าเป็นงานปรับไฮ่ปรับนาก็เบิ่งได้นะครับ มาเบิ่งได้ครับ เป็นตัวอย่างฝีมือ ทีมงานเฮาคัดแต่ฝีมือนะครับ มาอยู่ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรือง ประสบการณ์ 20 ถึง 30 ปีครับ เฮ็ดกับแม็คโครมา ตั้งแต่พ่อไปเป็นลูกจ้างเขาพุ้นนะครับ ไปรับจ้างนะครับ นะครับ ไฮ่นาคาดว่าจะอยู่ระดับนี้นะครับ สวยงาม สวยงามครับ ฝีมือ เฮ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงให้เบิ่งให้ชมอีกนะครับ แปลงนี้อยู่ในราคาที่ 53,000 นะครับ เฮ็ดราคาแบบราคาพี่เป็นราคาน้องนะครับ ราคาเป็นกันเองครับผม 53,000 มีเฮ็ดไฮ่นี่นะครับ กับไฮ่นี่นะครับ ในราคา 53,000 ครับ นี่ราคานี่เป็นพี่น้องเจ้าของซื่อนะครับ ได้เฮ็ดให้นะครับ เป็นลูกอ้ายลูกน้องกันซื่อนะครับ ได้เฮ็ดราคานี้ให้ได้นะครับ ปกตินะครับ ต้องอยู่ 70,000 นะครับ ถึง 80,000 นะครับ ถึงจะเฮ็ดไร่นะครับ นาท่งนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเฮ็ดสร้างชื่อเสียงเนาะครับเนาะ <laughs> อยู่บ้านเจ้าของนะครับ กับเฮ็ดให้พี่ให้น้องนะครับ ต่างเฮ็ดให้พี่น้องนะครับ เอาแต่พออยู่ได้นะครับ เอาค่าน้ำมันกับค่าแรงโชเฟอร์ กับค่างวดรถเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่ถ้าของผู้อื่นนะครับ ก็อยู่ราคาประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ แต่นี่เป็นของพี่น้องนะครับ ได้เฮ็ดให้ราคานี้ให้ได้นะครับผม ของอ้อนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปทางอ้อนะครับ แล้วก็ทางย่าเพิ่นนะครับ เจ๊ดุงบ้านหนองเสือกนะครับ ที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ นี่ครับ อีกไฮ่หนึ่งนะครับ เกาเคลียร์ไว้นะครับ ถ้าจะรถไถมาปรับนะครับผม รถดำเฮาก็จอดรอนะครับ เหมือนกับท่งเทิงนั้น รอแต่รถไถปรับเล็กน้อยนะครับ ก็เดียวครับ ท่งตัวนั้นเป็น 60,000 นะครับ ท่ง โอ้ ท่งตัวนั้น 57,000 นะครับ ท่งเทิง 57,000 สองท่งนะครับ รวมกัน 110,000 นะครับ เฮ็ดแบบราคาพี่ราคาน้องซื่อๆ นะครับ ปกติของผู้อื่นก็สิอยู่ประมาณ สองท่งก็จะประมาณ 150,000 ถึง 160,000 นะครับ จั่งสิเฮ็ดไร่นะครับ นี่เฮ็ดซอยพี่น้องนะครับ ราคาหาราคาซอยกันนะครับ <laughs> นี่ครับ ไฮ่นี้นะครับ ฝีมือครับ ฝีมืออาจารย์ประหยัดน้อยแอวหวานนะครับ รอติดตามนะครับ หลังจากรถไถเก็บงานปรับแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็กำลังมาเบิ่งนะครับ เจ๊น้อมบ้านหนองคำบอนนะครับ มาติดต่องานให้ไปเฮ็ดอีกนะครับ กับเฮ็ดสิได้แก้ตัวนี้นะครับ รถไถมาเฮ็ดงานนะครับ บ่ผ่านนะครับ รถไถเอาลงบ่ได้ มันแข็งเนาะครับ ผมก็เลยสิใช้แม็คโครนะครับ เอาแจออกสองแจนะครับ โกยดินไปกลางกะแจสองแจฝั่งกันนะครับ ก็เอาออกมาก็ให้รถไถปรับนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ท่งเทิงนะครับ ท่งนั้น 57,000 ท่งนี้ 53,000 นะครับ มุมนี้ครับ บรรยากาศในการปรับนา ฝีมืออาจารย์ประหยัดน้อยแอวหวานนะครับ คันตรงนี้เฮาก็เฮ็ดซื่อไปนี่นะครับ ซื่อเป็นทีไปครับ คันตัวนี้ ไปหากกยูคานะครับ จะยับคันมาพี้นะครับ ยับคันออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ จั่งจะได้เบิ่งงามสวยงามนะครับผม ฝีมือทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ มีแต่มือหนึ่งครับผม คัดแต่มือหนึ่งมืออาชีพมานะครับ ไว้ใจได้นะครับ ในการทำงาน ผลงานทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ มาเบิ่งแปลงจริงได้นะครับผม อยู่ที่จังหวัดอุบลเฮา อำเภอศรีเมืองใหม่ ตำบลคำไหล บ้านคำบอน หนองนกทานะครับ นาเจ๊ดุงนะครับ นาเจ๊ดุง บ้านหนองเสือดนะครับ ฝีมืออาจารย์ประหยัดน้อยแอวหวานกับอาจารย์ตั้มครับ อาจารย์ตั้มคำบอนมาแล้วครับ มือหนึ่งประจำทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองเฮานะครับผม ครับ ลูกค้ากำลังสิมาติดต่อนะครับ เฮ็ดอยู่บ่ล่ะ ฮะ หยังก่อ เบิ่งตินี่ เบิ่งตินี่ เฮ็ด เห็นเป็นรูปเป็นร่างนี่ ถ้าเบิ่งเขาปีสิมาบัดนี้
งามเนาะ
ฮะ ใช่ โอ้ย บ่ท่วมดอก ถ้าเบิ่งปรับเดียว เบิ่งที่ไฮ่อะ ไฮ่น่ะบ่ได้เดียวเด้ ยังรถไถปรับ ใช่ บ่ งบเพิ่นบ่ถึง หางบ
วันที่ 1 นี่กูสิเฮ็ดไฮ่
ฮะ อิหยังก่อ
วันที่ 1 กูสิเฮ็ดไฮ่หลวง 12 ไร่
ไฮ่อยู่อันนี้ คันนี่ ไปหันมานี่ เออ บ่เสมอได้ สิแก้ให้เพิ่นอยู่ จั่งมาจูด ฮะ สิแก้อยู่ แก้หน่อยหนึ่ง เป็นไงตัวงามบ่ งามอยู่ แม็คโครจกก็เป็นนำผู้เฮ็ดอยู่เด้ ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้งามเด้ เบิ่งกันแท้ติ เอาไปเฮ็ดติล่ะ
เอาเฮ็ดหยังคือบ่มีเงิน
โอ้ย ก็จั่งเอาให้ก็ตัวขายยางก็สิบ่ได้ซ้ำ
ขายยางก็ได้เทื่อละ 3-4 พัน
ขายมันนี่ มันในกอก
ขายมัน
บ้า จะบ่มีไผสิมี
นี่แหละ
ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ ร่ำๆ รวยๆ การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง หาเงินหาทองมั่นๆ ครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ ไปมาเดินทางปลอดภัยเด้อครับ ช่องออยดั้มซิ่งดินด่วน ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ สวัสดีครับผม เห็นอยู่ 57 มาล่ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกนะครับ ตอนนี้หน้างานกำลังได้ 50% 60% นะครับ อีกมื้อหนึ่งน่าจะแล้วนะครับ อีกมื้อหนึ่งแล้วก็เหลืองานรถไถเก็บรายละเอียดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลเด้อครับ สวัสดีครับผม